เฮ้ยตัวนี้สวยแล้วนี่
เฮ้ย
Timberland Ecko ก็มา
เอ็ก วันอาทิตย์เย็นๆแบบ
นี
พามาเดินตลาดสังกะสีบรรยากาศยามเย็นที่นี่เนี่ยเห็นของเก่าๆนี่
้ สี ก็อย่างที่ เพียบ
มาสับเราร้านโอ้ยตัว้นี้สวยนะเนี่ยมาตลาดสังกะสีเนี่ยใหญ่เราจะได้นาฬิกามากกว่าเสื้อผ้าตลอดเลยจริงลายสก๊อตก็สวยๆหลายตัว
นี แต่เวลา มันเนี่ย มา เลย แจ็คเก็ตตัวนี้ก็สวยนะ
แต่เราว่าถ้ามาตอนห้าโมงเย็นสวยน่าจะโดนสับไปหมดแล้วแวะกองกระเป๋าหน่อยดีเห็นกระเป๋านิคอนเนี่ยสะดุดตาอาดิดาสใบนี้กระเป๋ามันเหนียวแล้วทุกคนก็เสียดายขนาดกำลังดีและสีก็สวยร้านนี้นี่ถ้ามาไวๆมีทีเด็ดอยู่นะแบบนี้หน้าของมันน่าสนใจดูร้านรองเท้าร้านนี้จริงๆเขาก็มาด้วยกันกับร้านกระเป๋าเจ๊ก็พุ่งไปดูรองเท้าก่อนเลยคู่นี้หนึ่ง
ของ เอา กว่า ได้ คือกระเป๋า เห็น คือ ว่า อาจจะมี แบบ โอ้ย นี้ ดู อีก ร้อย
จริงมันสวยดีนะทุกคนสายตาเราก็แอบสังเกต
และ เห็น
ว่ามันคุ้นๆตาอยู่แหละ
ดี ทิมเบอร์แลนด์
จริงๆไม่ได้เป็นรุ่นนิยมอะไรทรงเขาก็สวยดีเนี้ยพ่อค้าบอกร้อยห้าสิบแล้วเราจะไม่เอากลับบ้านได้ยังไงใส่ได้พอดีคู่นี้ก็สวยนะ
แล้วว่า คู่ สิบ เนี่ย ดี กับสีน้ำตาลสวยเลย
รองเท้าแบบนี้เราว่า match ชุดง่ายมากๆกางเกงยีนหรือขาสั้นก็ได้หมด
จะใส่กาง มาดูด้านหน้าเผื่อมีโลเฟอร์
แต่ก็ไม่เห็นเนาะ
เฮ้ยแต่นี่ Ecko นะเนี่ย
แหมเสียดายคู่มันเล็กรู้ว่ามีแบบนี้เอาจริงๆเนี่ยอยากมาดูตอนที่เขาลงของใหม่ๆเลยมีทีเด็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เล็ก ด้วย อาจจะมี ร้านผู้หญิงนี่ก็สวย
ร้านนี้รอบหน้าต้องขอปักหมุดไว้ก่อนแล้วตลาดสังกะสีถ้าใครอยากดูตอนยาวๆแวะไปดูตอนก่อนหน้านี้ได้แซด
คลิป สามารถ ที่
เอ็กซ์ ใครรู้จักคือมันเป็นรถที่เราอยากได้ตั้งแต่เด็กๆคิดนะว่าตอนโตมันคงจะถูกแล้วก็ไม่ใช่เลยเราก็พยายามมองหาร้านนาฬิกาที่เป็นกองนาฬิกาเรือนละยี่สิบบาทไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนเนาะเนี่ยเดินหาก็ไม่เจออุ้ยแม็กแบบนี้คือถ้าบ้านเรากว้างกว่านี้นะ
บ้าง ก็ แต่มัน นี้ กา คือไม่ คือวัน โอ้ คือถ้า คงได้กลับมาด้วยกันแล้ว
คืออยากจะมีห้องสะสมของยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์วันหนึ่งจะต้องมีแน่นอนนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปก่อนละ
ที่มีแต่ และก็ ไปวัน คลิป วัน